สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจ้า มันนี้มาไกลพี่น้องมันนี้มาสกอตแลนด์จ้าพี่น้อง มาบ้านหมู่ยวนเมืองหลวงอันนั้นเมืองหลวงเพิ่นน่ะเอดินบะระแต่หมู่ก็เลยพามาหาหมู่อีกคนนึง มาอยู่อันนอกเมืองเพิ่น มาอยู่นอกเมืองเพิ่นพี่พี่น้องมามา หมู่นี้ก็เลยมาพังหลังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อัน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงงานเฮ็ดเหล้า เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงงานเฮ็ดเหล้าโรงงานเหล้านะพี่น้องโรงงานเหล้าเขาไปชิมมาแล้วพี่น้อง เขาไปชิมเหล้ามาแล้ว เขาให้ไปชิมกันแล้วเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดอยู่ในหันเขาให้คนนั้นที่รู้จักเขาไปได้นะพี่น้องที่ให้เบิ่งว่าเป็นพี่น้องเห็นบ่นี่คือหมู่บ้านเพิ่นเนาะ นี่คือหมู่บ้านเพิ่น อยู่บ้านน้ำเขาพี่น้องบ้านอยู่น้ำเขา เนี่ยนี่คือหมู่บ้านเพิ่น สวยงามพี่น้องนี่งามหลาย ก็บ่ได้บางหันก็บ่ได้ทายลงเหล่าเพิ่นเพิ่นค่าแต่อธิบายเนาะ เพิ่นพายางเบิ่งอธิบายหันอธิบายนี่ก็บ่ได้ทายเขาให้ทายอยู่แต่บ่ได้แต่บ่ได้ทายเด้อพี่น้องลงเหล่าทั้งพันทั้งปุ่นพี่น้องมองของต้นหลังต้นไม้ดำๆลงเหล่าใหญ่ๆเด้ แต่ก็บ่ได้ทาย ให้พี่น้องเบิ่งแต่ทายในบริเวณหมู่บ้านเพิ่นเนี่ยบริเวณหมู่บ้านอันนี้ก็สิย่างไปอันนั้นพี่น้องสิย่างไปอันอัน ทะเล สิย่างไปทะเลพี่น้องเพิ่นว่าสิเพราะเพิ่นอยู่ไกลทะเลเนาะเพิ่นอยู่แต่ไกลทะเลอยู่หม้องสกอตแลนด์นะ นะสิกันลงไป กันลงไป กันลงไปตั้งปีน้อยนึงก็จะเป็นอันดอนดี ดันดีค่ะอันจังหวัดหนึ่งนะจังหวัดหนึ่งของเมืองสกอตแลนด์นะ นะ ไปไปทั้งพี่ก็จะเป็นดันดีขึ้นไปทั้งเทิงก็จะเป็นอีเวเนส เป็นเมืองของอีเวเนสเนี่ยนี่ก็จะพาไปเที่ยวพี่น้องไปน้ำกัน มีจังใดแน่อ๋ออันนี้มันเลื่อยใบได้เลื่อน ใบเพิ่น หมองนี้เป็นเรือใบเขาเขาจอดเรือใบ นี่เคยเรือใบพี่น้องบ่ นั่นพี่น้องเห็นบ่เรือใบ ย่างไปก็สิไปเล่นย่างเบิ่งทะเลเป็นไงพี่น้องจะใส่พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน สวยงามพี่น้องข้างเทิง ข้างหลังเป็นนั่น หลังบ้านเป็นภูเขาข้างหน้าบ้านเป็นน้ำทะเล สวยงามพี่น้องไป หมู่ถ่ายอยู่หันหลายคน ไปพี่น้อง พี่น้องเห็นปะ นี่เรือใบเพิ่นพี่น้องในแม่น้ำ
เพื่อนมี
แม่น้ำ River River Tay เย
อันหนึ่ง
Yeah.
River Tay อ้าว
T A Y.
จะดึงให้ เราก็ดึงให้เรา
River Tay
Riverside.
เรือ River Tay พี่น้องเนี่ย
แค่ว่ายน้ำยัง
เขามาแล่นเลื่อนเรือใบ
แต่ถ้าเป็นสระว่ายน้ำจันเห็นอยู่ข้างล่างมันมันไม่มีอะไร
เลยมาเบิง เลยมาเบิงน้ำกันพี่น้องนี่
จะลงได้ แต่ถ้าอะไรที่มองไม่เห็น
ลงแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์จะไหลไปทางไหน
ทะเลก็ไม่ลง
ทั้งพุ่นไหลกับทั้งพุ่นสไลไปอันพี่น้องทั้งพุ่นสไลไปดอนดี
แต่เดินเดินรอบๆได้
ดอนดีดอนบายังตะพุ่นเลยพี่น้อง
แต่ให้ลงแต่ไม่ลง
ไหล อันนี้เขาสิแลนเรือใบเนาะอันนี้เขาเขากำลังสิแลนเรือใบ เขากำลังสิแล่นเรือใบคนหลายคน มาหลายพี่น้องเห็นบ่ หลาย
And then Junior's outside my house. Oh, have you?
นี่
Oh, right.
พี่น้องเห็นบ่เขากำลังจัด พี่น้องเบิ้งเบิ้งบุมบานเพิ่นบุมบานเพิ่นงามพี่น้องติดภูเขาเนี่ย สวยงามมากเลย นี่หมู่บ้านเพิ่นติดภูเขาหลังบ้านติดภูเขาหน้าบ้านติดแม่น้ำ นี่ อยากพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งนำกันว่าเขางามขนาดใด สวยงามพี่น้องก็เห็นเราก็
Kind of,
ภูมิใจหลาย น้ำมู อยู่ อยู่ใส่กะ
kind of moment the things you like when the first moved into the house, we
เนี่ยพ่อใหญ่
we said, oh, he's
น่ะผัวหมูคนคนกลางไอ้
but
นี่ผัวอีกคน
kind of doesn't well,
คนนี้อยู่หมู่บ้านนี่คนฟังพี่เซฟาอยู่อันเมืองหลวงเอ็นเดบรา
Next door neighbour,
มานำกันพี่น้องคนไทยเฮาแล้วโตเนาะอยู่ไสกับมาหากันพ้อกัน
gates on stuff. You need to know. No, we're just going out
เพิ่นก็ ดีนะพ่อใหญ่นี่
for a couple of hours. There's our housekeeper,
พ่อใหญ่เฮ็ดโรงกลางนะเพิ่นเฮ็ดโรงงานอันเจาะน้ำมันเพิ่นเฮ็ดเจาะน้ำมันเพิ่น เกษียณแล้วพ่อใหญ่เกษียณแล้ว
She all the time.
สามคนเกษียณแล้ว
You would not
ทอผู้เฒ่า
get
น้องเบิ้ง เบิ้ง
But it's starting to lose it a bit now, you know, it's changing a bit now.
ให้พี่น้องได้เบิ้ง หม้องนี้ อันนี้หม้องจอดอันนี้เพิ่น
Well, uh, it's not too far from the road.
อืม คือสิแม่นอีหยังเพิ่นอันนี้หม้องเก็บของเพิ่นมั้ง หม้องเก็บของกะลาดเพิ่นหม้องเก็บของพวกอัน ใบพัดใบอันนั้นเริ่มผ้าใบเพิ่นน่ะเนาะ นี่พี่น้องบ่ เบิ่งนำกัน เนาะอุ๊ยเราเห็นแล้วก็ มักพี่น้องแต่ ที่สำคัญหน้า
Used to be great for fish.
หนาวพี่น้องสำคัญหน้าหนาว หนาวแห้
Salmon and all sorts of the
งแห้ง หิมะตก หิมะตกแล้วก็ลำบากยามหิมะ หมู่เพิ่นมาเฮ็ดงานน่ะเพิ่นซื้อแตนคือกันพี่น้องเพิ่นซื้อแตนคือกันเพิ่นคนชัยภูมิ เพิ่นมาอยู่นี่ประมาณนั้น ยี่สิบห้าปีแล้วว่าซั่น ยี่สิบห้าปีแล้วเปิ้ด บักโดนนึง
I remember
ขนาดอายุแค่สิบสี่ปีสิบสี่ปีสิบห้าปีก็ยังว่าโดนอันนี้แล้วว่ายี่สิบห้าปีแล้ว โอ้โห บักโดนนึง
Well, where it actually the name come from,
แต่ก็อยู่เป็นพี่น้องเพราะว่าเขามี ครอบครัวเนาะ
now Lindore Derby Distillery, the village was called Lindores.
เพราะว่าเขามีครอบครัว
So the place initially was called Lindore, and then it changed to Newburgh.
พี่น้องให้เบิ่งน้องว่า บ้านเพิ่น เพิ่นเบิ่งบ้าน เฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นทั้งพี่ แตกต่างจากอันคืออยู่อังกฤษเลยพี่น้องแตกต่างจากหม่องเขาอยู่ แตกต่างจาก ธงชาติสกอตแลนด์พี่น้องบ่ บ้านเพิ่นงามๆพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกัน พี่น้องเห็นบ่ ทางคุณ ทางนั้นเป็นเขานะ เป็นเขา อืม เป็นพระมยางทะเลก็ทะเลเนาะก็ว่าแต่ก็ว่าน้ำจืดนะก็ว่าคือมันก็ว่านะเขาก็ว่าน้ำจืด มันไหลลงทะเลอ่ะก็จะเป็นแม่น้ำ ก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำเนื้อพี่น้องเนาะ มันบ่ได้เข้มบันไดก็ว่ามันเป็นน้ำจืดไหลลงทะเล แม่น้ำ ที่ยาวที่สุดในสกอตแลนด์นะพี่น้องนี่นะ เนี่ยแม่น้ำคือกันบ้านเขาก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้องเนาะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยากันไหลลงทะเลเนาะ อันนี้ก็จะคือกันนั่นแหละ นะเป็นแม่น้ำชีแม่น้ำหยังสันนะคือกันอันนี้ก็ไหลลงทะเล แต่เขาจะมีสัตว์น้ำนะมีพวกอัน มีพวกอัน แมวน้ำหลายพี่น้องมีแมวน้ำมีอัน เอ่อ อีหยังหลายๆอย่างสัตว์น้ำทั้งหลาย ทั้งหลายแหล่ในนี่เนาะเป็นเพราะว่า บ้านเขามันหลายเนาะมันนี่ เขาก็อธิบายไปถึงนะมันเป็น แมวน้ำมีพวกปลาใหญ่ๆนะ สวยพี่น้องเห็นแล้วก็งาม ไป พยายามไปเบิ่งพยายามทำหนาหมูอย่างนั้น ยังบ่
Oh, yeah.
หมูเป็นยางสองคนทั้งหนา
Quite, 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 quite,
นั่นน่ะคนเสื้อดำคนผัวคนน่ะ เสือลายน้อยๆตัวน้อยๆเสือลายขาวน้อยๆคนผัว เสือลายใหญ่ๆเนี่ยผัวข่อย <laughs> เสือสีฟ้าน่ะผัวอันผู้อีกคนนึง
Oh, all right, yeah. We all called them the weekend. Yeah. Oh, did they? Yeah. Right, and nobody will get anything happen to him. So it's the same idea.
สวยงามสวยงาม
Yeah, which is really good thing, yeah, yeah.
บ้านเพิ่น ติดแม่น้ำพี่น้องเอ้ย โอ้งามคักตั้งพี่พี่น้องงามงาม เบิ้ง ดอกไม้งามผมโอ้ดอกอีหยังวะ บ่รู้จัก ไปน้ำกันพี่น้อง พี่น้องยางมอดมองนี้เนาะเขาเฮ็ดอันนี้ไว้พี่น้องไปเฮ็ดรูปเป็น ปลาแซลมอนไว้นะแม่น้ำเนาะข้างแม่น้ำเพิ่นนั่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยปลาแซลมอน เฮ็ดรูปเป็นปลาแซลมอนไว้เพราะว่า เขาสิบอกว่าในนี่น่ะมีปลาแซลมอน ในแม่น้ำนี่แม่น้ำเท ชื่อแม่น้ำเทนะแม่น้ำแม่น้ำเท เคยรูปเป็นเป็นรูปปลาแซลมอนไว้ว่าอยู่นี่มีปลาแซลมอนเด้องั้นสินะ คือจังบ้านเฮาเนาะเป็นอัน อยู่นี่มีอันนั่นอยู่นั่นมีอันนี้พี่น้องบ่ สวยงาม นะสวยงามมาก สวยอีหลีพี่น้องงามอีหลาย แล้วก็ หมองนี้ก็เป็น หมองคนยาง แล้วก็เนี่ยแม่พี่น้องเนี่ยแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเท นี่ เป็นแม่น้ำมัน บ่แม่น้ำเข้มกับบ่แม่น้ำจืดพี่น้องเป็นแม่น้ำแบบกลางๆเนาะแปลว่า มันสิไหลลงทะเลลังเทือกับลังเทือกับน้ำทะเลหนุนขึ้นมากอะแต่เป็นน้ำเข้มหลายลังเทือกับเป็นน้ำเข้มหลายแล้วก็สิไหลลงไปทางทะเลไปทางปุ่นพี่น้องมันนะ ไหลไปทางปุ่นนะ ไหลไปทางปุ่นก็จะบอกเป็นไปลงทะเลของ อันดันดีดอนดีเนาะ เป็นเมืองดอนดีของเมืองสกอตแลนด์อันอีกเมืองหนึ่ง นะเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งของสกอตแลนด์นะ นี่ กันยางไปเขาก็พายางก่อน เขาพากันยางก่อน ช่วงนี้ก็จะว่าท่านมีป่าบ่บุมีก็จะมีปลาขึ้นบ่บุ ลังเทือก็จะมีปลามันก็ไปว่างไข่นี่พี่น้อง มันสิว่างไข่มันก็สิว่างไข่แล้วมันก็สิ กระโดดก็ไปขึ้นหมองสูงๆเลยพี่น้องไปว่างไข่แล้วพอว่างไข่แล้วเขาก็ตาย นี่คือปลาแซลมอนพี่น้องพอเขาว่างไข่แล้วเขาก็จะตาย พอออกไข่ออกไข่เรียบร้อยแล้วก็ก็ตาย นี่คือเคลื่อนคือพันธุ์ของปลาแซลมอน จะเป็นแนวนั้น พี่น้ำงามพี่น้อง แต่น้ำบ่ใสนะพี่น้องนะน้ำดำนะ เป็นน้ำสีสี สีน้ำตาลนะพี่น้องเพราะไม่บ่ได้น้ำใสนะคือจังน้ำทะเลเนาะ เป็นน้ำสีดำเป็นน้ำสีขุ่นนะ คือจังน้ำน้ำนี่ยังบ้านเฮานะ น้ำมูลเอ้ยน้ำน้ำไอ้หยัง น้ำโขงเลยใช่ใช่ใช่ เป็นคล้ายน้ำโขงนะพี่น้อง นะ ไป ย่างไปน้ำกัน หมูก็ย่างก่อนแล้วพี่น้องย่างจากแม่น้ำขึ้นมาจากแม่น้ำเลยจ้ะพี่น้องมาหอดหมองอันนี้มาหอดหมองสวนเพิ่นอนุสาวรีย์พี่น้องเนี่ยอนุสาวรีย์พี่น้องเนาะ นี่คืออนุสาวรีย์เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอนุสาวรีย์เพิ่นจะเบิ่งรอบๆข้างข้างก่อนพี่น้องอนุสาวรีย์ของแต่ สมัยทหารเพิ่นนะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องเห็นไหม ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ อนุสาวรีย์ของทหารเพิ่นเนาะที่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองกันเป็นบ้านเฮากับรุ่นเดียวกันกับสงครามโลกครั้งที่สองที่ว่า อยู่อันกาญจนบุรีพี่น้องเนี่ยอันนั้นรุ่นเดียวกันเนาะที่ว่าเพิ่นตายเพิ่นก็เอามาไว้กระดูกเพิ่นไว้หมองนี้อนุสาวรีย์ของทหารของสกอตแลนด์เนาะเห็นบ่ ทหารเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ เขียนว่านี่ไงพี่น้องนี่ ตั้งแต่สองพัน เอ่อ สองพันหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่แล้วก็มาแล้วหนึ่งพัน เก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่หนึ่ง กลับมาจบลงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก โอ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าโอ้ย พอไปมาก็ลืมพี่น้องขอโทษที่เนาะ เขาก็บอกให้ถนัดเรื่องอันมองนี่เลยพี่น้องแต่อธิบายฟังข่าวๆได้ว่านี่แหละอนุสาวรีย์เพิ่น อนุสาวรีย์ทหารเพิ่นที่ว่าตายในสงครามโลกครั้งที่สองกันบ้านเฮาก็ยังอยู่อัน ที่ว่าหลุมฝังศพอยู่กาญจนบุรีเนาะ นี่คือหมองสกอตแลนด์อันนี้ไล่ซื้อเพิ่น ไล่ซื้อไปเพิ่นไปตายมาพี่น้องเนี่ยไล่ซื้อเพิ่นเฮาก็ให้เกียรติเขาเนาะบ่ต้องไปซุ่มเพิ่นเนาะ อันนี้คือดอกไม้พี่น้องสวนดอกไม้ สวนดอกดาวเรืองพี่น้องงามงาม สวนดอกดาวเรืองจ้ะพี่น้องเห็นบ่ อืม สวนดอกดาวเรืองจ้ะ เพิ่นปลูกไว้เป็นอนุสาวรีย์เพิ่นข้างๆนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ สวนดอกดาวเรือง แล้วก็ อันเสียงดังๆนะเพิ่นหมอสนามอันเพิ่นนั่นเล่นนั่นเล่นนั่น อีหยังกะ เล่น อันนึกซื้อบ่หวานไปเบิ่งมาอยู่ แต่สั่งมันต่อพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้เฮาก็ นี่พี่น้องดอกดาวเรืองพี่น้องดอกงามงามงาม ดอกงามหลาย ดอกงาม ให้พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ก่อน อืม อ๋อนึกสื่อแล้วพี่น้องสนามมันเป็นเล่นเซาสันสนามเปตองเออ พวกคนในชุมชนเนี่ยพวกหมู่บ้านเนี่ยก็มาเล่นกัน เปตอง แล้วก็หันมาหาดอกไม้คือเก่า <laughs> น้องงามงามคัก มีแต่ดอกไม้งามๆพี่น้องบริเวณนี่นะ บริเวณนี่งามครับงามแห้ง นี่แหละ พาไปเบิ่งงานหมองนี่พามาเบิ่งหลายๆอย่างแถวหมู่บ้านเพิ่นนะพี่น้องเหมาะแนวแถวแถวในเมืองสกอตแลนด์นะนี่เป็นไอ้หมู่บ้านหนึ่งออกมาจากเมืองอัน หลวงเพิ่นนะพี่น้องก็เลยมาหาหมู่อีกทีหนึ่งที่ว่าอยู่เมืองอัน นิวเบราเอ่อนิวเบราพี่น้องเป็นนิวเบราเนาะ เนี่ยเป็นนิวเบราแล้วก็เลยย่างมาเบิ่งอันนี้ ย่างเล่นบ้านเพิ่นงาม มีแต่ดอกไม้งามๆแต่บ้านช่องห้องหอเพิ่นพี่น้องบ่ บ้านช่องห้องหอมีแต่งามๆบ้านเมืองบ้านเมืองเมืองหนาวพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้มันมิดชิดเนาะ มันก็เบิ่งงามนะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยอันเสียงมาจากนี่เป็นเสียงสนามเปตองนี่พี่น้อง เนี่ยขามต้นไม้เนี่ยไปสนามสนามเปตองก็เล่นกัน เป็นนางเบิ่งมาหันอยู่แต่จำบ่ได้ รู้แล้วตอนนี้คือสนามเปตอง เนาะ แล้วมื้อนี้ก็ไปไปโรงเหล้าหมู่หมู่ไปเบิ่งโรงเหล้าที่หมู่ไปเฮ็ดงานนำพี่น้องที่ว่าหมู่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในโรงเหล้าไปชิมเบิ่งนำแต่บ่ได้ถ่ายรูปเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนำเพราะเพิ่นให้ถ่ายอยู่แต่บ่ได้ถ่ายเนาะเสียดายบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นี่คือบริเวณหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเนี่ย ไปพี่น้อง งามหลาย พี่น้องนั่นแหละพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะได้พามาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งหมองนี้นำกันว่า หลายๆอย่างหมองแต่ละเมืองแต่ละชุมชนของเมืองอัน สกอตแลนด์แต่แต่ละจังหวัดอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งตรงเขาก็งามดีพี่น้องแต่ก็เขาก็ได้เบิ่งแต่อยู่ไสก็มีพี่น้องคนไทยเขาไปอยู่นะพี่น้องเนาะอยู่หมู่บ้านน้อยๆเทิงเขาน่ะก็มีคนไทยเขามาอยู่ก็เขาเป็นคนดีก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะเขาเป็นหมู่ของหมู่อีกเทนึงเขาก็มาเบิ่งพามามาหากันเพิ่นก็ดีเรื่องอันต้อนรับขับสู่ดีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินแต่บ่อันสิ่งที่พาไปได้คือส้มตำไก่ย่างพี่น้อง จังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางจะได้เข้ามากันไหมนะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ